สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคุณชูวิทย์ กับพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุล นะเนวินชิดชอบศักดิ์สยามชิดชอบ นะครับ การเดินทางทำลายคะแนนเสียงของคุณชูวิทย์ นะครับเท่าที่ผมสอบถามจากพี่น้องประชาชนเนี่ย มันสามารถทำลายคะแนนเสียงภูมิใจไทยได้เยอะมาก และก็เป็นการสั่นสะเทือนพรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างยิ่ง จนถึงขนาด คุณสุภชัยนะฮะนายทะเบียนพรรคถึงต้องประกาศ ว่า จะต้องให้ผู้สมัครสส400 เขตแจ้งความทั่วราชอาณาจักรเพราะว่ามันกระทบต่อคะแนนนิยมเป็นอย่างยิ่ง นะครับ เพราะว่าคุณชูวิทย์นั้นเป็นบุคคลที่สังคมให้ความเชื่อถือและมีแฟนคลับจำนวนมาก นะครับนะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทนายเดชาด้วยเป็นแฟนคลับคุณชูวิทย์ ผลงานที่ผ่านมาของคุณชูวิทย์นั้นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่ เป็นประโยชน์กับสังคม แฉทุกเรื่องนะเขาแฉทีละเรื่อง นะครับแล้วก็ไม่รับเคลียร์ไม่รับเงิน ตบทรัพย์อะไรต่างๆนะเพราะนั้นคำพูดของคุณชูวิทย์ จึงเป็นคนที่อยู่กับร่องกับรอยมีพยานหลักฐานมีมูลพอสมควรทำให้เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงมันก็จะกระทบต่อคะแนนนิยมของภูมิใจไทยเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าการกล่าวอ้างเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเสรีซึ่งตอนนี้ นะครับเป็นเรื่องใหญ่ นะครับมีคนบางคนเสพไปเยอะๆ เกิดอาการคลั่ง นะจนต้องเดือดร้อนตำรวจต้องไปจับกุมหรือว่าต้องไปวิสามัญอะไรก็ว่ากันไปนักเรียนนักศึกษาบางคนบางท่าน ก็มีข่าวลือว่า ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกัญชากระทบต่อ การศึกษาและเยาวชน นะครับหมอก็ออกมาพูดว่า เสพมากๆอาจจะเป็นบ้าหรือเป็นมีปัญหาด้านจิตเวช นะครับเพราะฉะนั้น นะครับการแฉทำลายคะแนนเสียงของคุณชูวิทย์เรื่องภูมิใจไทยนั้นกระทบแน่ครับ พี่น้องประชาชนคิดว่ากระทบไหม นะคิดว่ากระทบกดหนึ่งและแสดงความคิดเห็น ไม่กระทบต่อฐานเสียงภูมิใจไทยกด2นะ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ